ปลูกการจัดการยังไงเพื่อให้ได้ นะครับผลผลิตสูงๆนะครับคือความจริงหญ้าอาหารสัตว์มันมีอยู่หลายตัวหลายสายพันธุ์นะครับลูซี่กินนีเนเปียพวกเรารู้จักตอนนี้วันนี้โอกาสนี้จะแนะนำให้รู้จัก หญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งนะครับ ซึ่งความร่วมมือของ3หน่วยงานนะครับที่เราจัดตรงนี้อย่างที่เราฟังเมื่อกี้นะครับอสค กรมปศุสัตว์และกับบริษัทคอนโปรดักต์ประเทศไทย นะครับเรามีที่มาที่ไปยังไงนะครับโอเคเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับว่า หญ้าเนเปีย นะครับพวกเราเคยได้ยินไหมครับหญ้าเนเปียแคระ เนเปียยักษ์นะครับตอนนี้มีเนเปียไต้หวัน หรือเนเปียปากช่องหนึ่งนะครับ ข้อดีของเขาก็คือว่าเรานะครับที่ประเทศไต้หวัน เขามีการผสมข้ามระหว่างหญ้าเนเปียยักษ์นะครับกับหญ้าไข่มุกนะครับหญ้าเนเปียยักษ์ที่พวกเราเคยรู้จักเนี่ยผลผลิตสูง แต่ว่ามีความจำกัดเรื่องของ มันคัน นะครับแล้วก็โปรตีนต่ำ เขามาจับผสมข้ามกับหญ้าไข่มุกซึ่ง มีใบมากไม่คันและโปรตีนสูงนะครับ กลายเป็นหญ้าเนเปียแล้วเรามาทดสอบที่ศูนย์วิจัยอาหารสัตว์นครราชสีมาที่ปากช่อง นะครับพบว่ามีการเจริญเติบโตให้ผลผลิตดี ตอบสนองการให้น้ำได้ทั้งปี นะครับเราก็เลยใช้ชื่อว่าหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งเพื่อให้ง่ายต่อการเรียกนะครับ ตอนนี้ในการปลูกพืชอาหารสัตว์เพื่อให้ได้ผลผลิตสูง ที่ใน1ไร่เนี่ยสามารถให้ผลผลิตได้ประมาณ 90 ตัน ต่อไร่ต่อปีนะครับมันมีวิธีการจัดการยังไง นะครับเนื่องจากว่าในการเลี้ยงโคนมหรือว่าเลี้ยงสัตว์เคี้ยวเอื้องนี่เนาะตามที่น้องๆสาวรู้จักเนี่ย เราจะต้องมีการจัดการผลิตพืชอาหารสัตว์ให้ได้สูงๆนะครับเราจะเริ่มจากการเตรียมดินนะครับว่าการปลูกพืชอาหารสัตว์ที่ดี ให้ได้ผลผลิตสัก90 ตันต่อไร่ต่อปีเนี่ยต้องเริ่มจากการเตรียมดินที่ดี นะครับ ไถดะไถพรวนของเราเนี่ยเราใช้รถ จอบหมุนหรือโรตารี่นะครับสังเกตไหมฮะจะมีรถโรตารี่ตี เพราะงั้นดินมันจะละเอียดเพราะว่าเราต้องการให้ระบบรากพัฒนามากที่สุดนะครับ การปลูกหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่ง นะครับเราจะใช้ระยะปลูกประมาณ120 เซนระหว่างแถว นะครับระหว่างหลุมนี่ใช้ประมาณ75 เซนติเมตร ก็หลุมหนึ่งจะใช้อยู่2นะครับ ใช้กิ่ง ใช้ต้นตออยู่2กิ่งนะครับ2มันก็จะมีอยู่2ข้อ นะครับปลูกสานกันแบบนี้ ปลูกไปประมาณสัก2 เดือน เราจะตัดครั้งที่1นะครับคือหญ้าเนเปียเนี่ยมันโตเร็วเดี๋ยวจะมีเอกสารให้นะครับ ในการตัดครั้งที่1ผลผลิตประมาณ10 ตัน นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการจัดการที่ดีก็คือเรื่องของวัชพืช ปลูกไปประมาณ2 อาทิตย์มันจะมีวัชพืชขึ้นระหว่างร่องนะครับตามที่น้องๆจะเห็น ถ้าเราใช้ จอบหมุนเข้าไปทำวัชพืชมันจะง่ายนะครับเห็นไหมฮะ รถตัวนี้มันจะติดกับจอบหมุน เราจะถอด ไอ้จอบตรงกลางออก นะครับเขี้ยวตรงกลางออกไม่ให้มันโดนพืชนะ รถก็จะขับเข้าไปนะฮะแล้วก็มันจะหมุนเฉพาะที่อยู่ระหว่างแถววัชพืชก็จะไม่มีถ้าอย่างนี้ จะทำให้พืชเราเจริญเติบโตได้เร็ว นะครับปลูกหญ้าจะต้องมีการปลูกที่ดีนะครับบางคนจะบอกเรื่องการปลูกหญ้าไม่ใช่เรื่องยากปลูกเองก็ขึ้น นะครับซึ่งตัวนั้นมันจริงแต่ว่าผลผลิตไม่ได้น้อยนะครับ ในการตัดครั้งที่2เราจะตัดทุก45 วัน หญ้าตัวนี้อย่างที่พี่บอกเมื่อกี้ใช่ไหมว่ามันผสมข้ามระหว่างหญ้าไข่มุกซึ่งมีโปรตีนสูง ปกติเราหญ้าเนเปียจะโปรตีนไม่เกิน 10 นะ